ก็จะมาอยู่กับพี่เหรอต้น
ครับพี่
แกจะมากี่วัน แล้วแกจะมาวันไหน
ฉันจะ ไปวันนี้เลยอะพี่ ไปอยู่สักอาทิตย์หนึ่งอะ
อ๋อเหรอ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ให้พี่เล็กเขาดูแล หาที่หลับที่นอนให้แกแล้วกันนะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคแล้วเจอกันนะ
ครับ
พ่อ นี่พ่อคุยกับใครอะ
อ๋อเจ้าต้น มันบอกว่ามันจะมาอยู่กับเราสักอาทิตย์หนึ่ง
อาต้นจะมาอยู่อาทิตย์หนึ่ง
อืม
แล้วจะมาเมื่อไหร่อะพ่อ
วันนี้เลย
วันนี้
อืม เดี๋ยวแม่เตรียมที่หลับที่นอนให้ต้นมันด้วยนะ
ก็ได้ เอากวาดเข้าลูกตรงนั้นน่ะ
จ้ะแม่
เร็วโอ้ยใบไม้ร่วงเยอะไปหมดเลย
ลมมันแรงมากเลยเนี่ย
กวาดเข้าสิลูกเอ้ย
สวัสดีจ้ะพี่
อ่ะ มาเหรอต้น นึกว่าไม่มาซะแล้ว
โอ้โห ไม่มาได้ยังไงฉันรับปากพี่กอบไปแล้วยังไงฉันก็ต้องมา
อาต้นจะมาอยู่อาทิตย์หนึ่งเลยเหรอ
ทำไม อยู่ไม่ได้เลยไงนางก๊อฟฮะ
เปล่าจ้า
มาแล้วเหรอ
สวัสดีครับพี่กอบ
ดีแบบดี
ครับ
ไปคุยกันในบ้าน
สบายดีนะพี่
เออสบายดี
อะไรก็หมดวะเฮ้ยนางก๊อฟ
อะไรอา
จะไปไหนเนี่ย ไปซื้อกับแก้มกับเหล้าอะไรให้อาหน่อยสิวะ
อาอยากกินอาก็ไปซื้อเองสิทีเหล้าอายังซื้อมาเองได้เลย
นะ เฮ้ยพูดอย่างนี้เหรอนางก๊อฟเฮ้ยเดี๋ยวมัน
หยุดไอ้ไอ้ต้น
อะไร
นี่แกจะทำอะไรกับลูกฉัน
โอ้โห ก็มันไงโอ้ยใช้นิดใช้หน่อยแค่นี้ให้ไปซื้อกับแก้มแล้วยังมายอกย้อนฉันอีก ไม่ไปแล้วเดี๋ยวมัน
นี่มึงไปเลยนะมึงอย่ามาทำตัวสะทุนแถวนี้นะเดี๋ยวกูจะบอกให้พี่กอบไล่มึงออกไป
นึกว่ากลัวเหรอโถไม่มีพี่กอบเราจะไล่ฉันเหรอโถ
โห
ไม่มีทาง โอ้ย
เมาหัวละน้ำกินทั้งวี่ทั้งวันงานการก็ไม่รู้จักทำ
นะ
เอา ตายมึง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
น่าเบื่อวะ
เบื่อกูนี่เบื่อมึง
เฮ้ยเฮ้ย
ดูมัน หมดสภาพ วันวันไม่ทำอะไรกินแต่เหล้า
ฉันอยู่ใกล้อ่ะฉันจะอ้วกแน่
ไปลูกไป หมดสภาพ พ่อ
หนูไปทำธุระก่อนนะคะพ่อแม่
เออ
เสร็จแล้วเอ็งรีบกลับมานะลูกนะ นี่ก๊อฟ แล้วเอ็งอย่าลืมซื้อขนมอร่อยๆมาฝากพ่อกับแม่ด้วยนะลูก
จ้าแม่หนูไปก่อนนะจ๊ะ
ไป
ไปดีลูก
โชคดีลูก โอ้ยพ่อ แดดแรงเนาะวันนี้
เออตอนแรกนึกว่าฝนจะตกอ่ะ
เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดด อ้าว พ่อ พ่อ ดูน้องพ่อดิ ตั้งแต่มาอยู่กับเราเนี่ยนะ วันวันเอาแต่เมาเหล้าไม่เคยช่วยทำงานบ้านอะไรเลยนะ
เอานะ มันคงมีเรื่องกุ้มใจอะไรของมันนั่นแหละ ทนมาอีกสักแป๊บอาทิตย์เดียวเองเดี๋ยวมันก็ไปแล้ว
ให้มันจริงเถอะ แล้วตอนกลับมานะ อย่าหยิบอะไรของฉันติดไม้ติดมือไปด้วยแล้วกันล่ะ
แม่เขาพูดเกินไปนะ
หืม
ไป
ก็มันจริงอะเนี่ยดูสภาพดิไปไปไปรีบไปทำเถอะแดดกำลังดีๆด้วย
ทำงานของเราไป
จ้ะพี่ ฉันขอเวลา2-3 วันได้ไหม ฉันจะหาเงินคืนให้
ไม่ได้ กูให้เวลา แค่พรุ่งนี้ตอนเย็นเท่านั้น
โหพี่ แล้วฉันจะไปหาเงินที่ไหนทันคืนให้พี่ล่ะ
อันนี้ฉันก็ไม่รู้ ฉันรู้แต่ว่า ถ้าเงินไม่ถึงมือฉันในวันพรุ่งนี้ตอนเย็น อะไรจะเกิดขึ้น แกคงรู้ดี
จ้ะพี่
โห ยาวหมดแล้วพ่อเอ้ย
เออนี่หนอนกินอ่ะ
พ่อแม่ ทำงานกันเสร็จหรือยังจ๊ะ
จะถามทำไม
พ่อวางก่อนวางก่อน มานี่แม่มานี่เร็ว
อ้าว
อะไรของเองวะ
พอดีอ่ะหนูซื้อของอร่อยมาก็อยากให้พ่อกับแม่เข้าไปกินที่บ้านนะจ๊ะ
เอาแล้วเองทำไมแม่เอามาให้พ่อกับแม่กินที่นี่แล้วนะก๊อฟ
ไปเถอะจ้ะไปเถอะจ้ะ งานน่ะไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาช่วยทำตั้งแต่เช้าเลยไปจ้ะไปจ้ะพ่อ
เอออะไรของมันเนี่ย
เอาแม่มาเร็ว
อะไรของมันวะโอ้ยนี่นี่โ
มาเลยสิพ่อแม่เร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน
อ้ยอะไรของเองวะ
อะไรมันจะรีบอะไรนักหนาเนี่ย
เร็วๆแม่เร็วๆ
อะไรของเองอะ
อ้าว ไอ้ต้น จะไปไหนอะ
คือฉันมีธุระพี่
อ้าวไหนบอกจะอยู่ด้วยกันอาทิตย์หนึ่งไงธุระอะไร
ก็ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้พี่ฉันมีธุระด่วนเลย
อาจะรีบไปไหนทำอะไรผิดหรือเปล่า
อะไรผิดอะไร เฮ้ยนี่นางก๊อฟ
ปล่อยเดี๋ยวนี้
เฮ้ยปล่อยนะเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
อะไรอะ อะไรวะเอง
นี่จ้ะแม่
ฮะ นี่มันอะไรอะ
เปิดดูดิ
ฮะโอ้โหพ่อ ไอ้ต้น นี่แกจะขโมยเงินฉันใช่ไหม
เปล่านะฉันเปล่านะฉันเปล่าขโมยนะ แล้วไอ้เงินในซองเนี่ยมันไปอยู่ในกระเป๋าฉันได้ยังไงก็ไม่รู้ จริงๆ
อาไม่ต้องปฏิเสธเลยฉันรู้ฉันเห็นทุกอย่าง
จ้ะพี่ ฉันขอเวลา 2-3 วันได้ไหมฉันจะหาเงินคืนให้พี่ โหพี่ แล้วฉันจะหาเงินทันที่ไหนคืนให้พี่ทั้งหมดอะ จ้ะพี่
อายังมีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม
คือ
ไอ้ต้น
ฉัน
แกนี่มันเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆนะ แกรู้ไหมเงินที่แกขโมยไปเนี่ยมันเป็นเงินทุนของพวกฉันนะ ฉันอุตส่าห์ยกโทษให้แกหลายหนแล้วนะ แต่แกก็ไม่เคยกลับตัวกลับใจ ต่อไปนี้ แกกับฉันไม่ใช่พี่น้องกัน แกจะไปตายไหนก็ไป ใส่หัวไป
พี่กอบฉันขอโทษนะพี่ฉันไม่ได้ตั้งใจ พี่นะฉันขอโทษ
แกไม่ต้องมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเลยนะ พวกฉันจะไม่เชื่อแกอีกต่อไปแล้ว
ไป ไปไหนก็ไป
โอ้ กระเป๋าฉันมา ไปก็ได้วะ เฮ้ย
ดูมัน ยังไม่สำนึกเลยเนี่ยดู
นี่ น้องก๊อฟ ไหนล่ะ บอกว่าจะพาพ่อกับแม่มากินขนมอ่ะ
อยู่ข้างในจ้ะแม่ไปไปฉันพาไปกินจ้ะ
ไป
อ่ะขนมเหรอไ
โอ้ยเกือบ
ไปจ้ะแม่
ป
ไปแล้ว
กำลัง
พ่อไปเร็ว
ไหมล่ะพ่อเกือบไปแล้วไหมล่ะ
หิวเลย